บุคคลที่มีการใช้ชีวิตที่น่าสนใจและน่าประทับใจเกี่ยวกับการเข้าใจตนเองและการเข้าใจผู้อื่น
ประวัติโดยสังเขป ชื่อนางสาววราภรณ์ เสมอพิทักษ์ ชื่อเล่นชื่อพลอย น้ำหนัก 46 กิโลกรัม ส่วนสูง 155 เซนติเมตร เกิดวันที่ 20 ตุลาคม 2540 กรุ๊ปเลือดโอ เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ สถานะโสดค่ะ
ประวัติการศึกษา มัธยม โรงเรียนหนองบัวแดงวิทยา เกรดเฉลี่ย 3.79 อุดมศึกษา วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพระพุทธบาท เกรดเฉลี่ย 3.35 ได้รับเกียรตินิยมอันดับ 2 คติประจำใจ ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึง สถานที่ทำงาน โรงพยาบาลหนองบัวแดง แผนกโคฮอร์ตวอร์ด ระยะเวลาการทำงาน เริ่มทำงานปี 2563 ถึงปัจจุบัน ผลงานในช่วงอุดมศึกษา ปี 1 แข่งตอบปัญหาที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุพรรณบุรี ได้รับรางวัลชนะเลิศ ปี 2 แข่งหัตถกรรมดูดเสมหะที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุพรรณบุรี ได้รับรางวัลชนะเลิศ
รายละเอียดชีวิตที่น่าสนใจและน่าประทับใจเกี่ยวกับการเข้าใจตนเองและเข้าใจผู้อื่น รายละเอียดชีวิตที่น่าสนใจ เนื่องจากพี่เป็นพยาบาล จึงค่อนข้างที่จะสนใจในการสัมภาษณ์พี่พลอย เพราะพี่พลอยเพิ่งเรียนจบได้ 2-3 ปี และเรียนจบในช่วงที่มีไวรัสโคโรนา จึงอยากทราบในส่วนของการทำงาน และการใช้ชีวิตประจำวัน พี่พลอยเคยติวสภาการพยาบาลให้รุ่นน้องสองรุ่น ติวสภาวิชาการพยาบาลผู้สูงอายุ การพยาบาลผู้ใหญ่ และแนะแนวให้แก่รุ่นน้องในโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยา และโรงเรียนมัธยมในจังหวัดอุดรธานี และการกำจัดความเครียดในเรื่องงานและเรื่องต่างๆของชีวิต เพราะพี่พลอยเป็นคนที่ร่าเริงสดใส ทั้งสนใจในเรื่องสมัยเรียนของพี่พลอยที่เรียนพยาบาล ว่ามีอะไรที่อยากจะแนะนำ และการเรียนของพี่พลอยว่ายากมากน้อยแค่ไหน
การเข้าใจตนเองและการเข้าใจผู้อื่น
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววราพร สงวนพิทักษ์นะคะ ปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะคะ อยู่ที่แผนกผู้ป่วยติดเชื้อโควิดนะคะ ค่ะ ในส่วนของความประทับใจในการเข้าใจตนเองนะคะในความรู้สึกก็คือว่าการเข้าใจตัวเองคือการรับรู้ถึงอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองในขณะนั้น สิ่งสำคัญคือเราต้องมีความซื่อสัตย์กับอารมณ์ตัวเองในขณะนั้น พยายามเรียนรู้ทั้งข้อดีและข้อด้อย ของตัวเองนะคะ อันไหนที่เป็นข้อดี เราก็จะรู้สึกขอบคุณและชื่นชมตัวเอง ส่วนข้อด้อยนะคะ เราก็จะนำมาพัฒนาให้มันดีขึ้น และไม่กลับไปทำผิดในส่วนที่เราเคยทำผิดมาแล้วนะคะ รู้จักขอบคุณมากกว่าโทษตัวเอง แต่ถ้าวันไหนเรารู้สึกว่าวันนั้นเราโทษตัวเอง เรารู้สึกผิดกับตัวเองมากๆ เราก็ต้องจัดการกับตัวเองให้ไวมากที่สุด จัดการในที่นี้หมายถึงจัดการกับอารมณ์ตัวเองให้ได้ไวที่สุด เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราโทษตัวเอง หรือรู้สึกผิดกับตัวเอง เราจะทำให้จิตใจเราหม่นหมอง และบั่นทอนในการใช้ชีวิตนะคะ ในส่วนของการเข้าใจตัวเองนั้นเป็นพื้นฐานสำคัญมากนะคะ ที่จะนำไปสู่การเข้าใจผู้อื่น ถ้าเราเรียนรู้ตัวเองได้มากแค่ไหน เข้าใจตัวเองได้มากเท่าไหร่ เราก็จะเข้าใจคนอื่นได้มากแค่นั้นนะคะ อะไรที่เราไม่ชอบ เราก็จะไม่ทำกับคนอื่น เอาใจเขามาใส่ใจเรา
นักศึกษาได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการสัมภาษณ์การใช้ชีวิตของบุคคล การบทสัมภาษณ์ดังกล่าวจะเห็นได้ว่าบุคคลที่เราสัมภาษณ์นั้นได้ผ่านเรื่องราวต่างๆ มามากมาย แต่ก็ยังมีมุมมองทัศนคติในการใช้ชีวิตที่ดีมาก การที่จะเข้าใจความรู้สึกคนอื่นได้ต้องเริ่มจากการเข้าใจและซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองก่อน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมี เพราะจะทำให้เรารับรู้ในสิ่งที่ต้องการได้ สุดท้ายแล้วคนที่จะรู้จักเราและอยู่ข้างเราได้ดีที่สุดคือตัวเราเอง
ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครคนเดียวนี้นั้นไว้ใจยากมีแต่ผมที่ไว้ใจได้ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครอยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม